ตลกดังคนนี้ไปเลยค่ะ พี่ชูษี เชิญยิ้มค่ะ ไปที่วัดทรงเสวยนะคะ ที่จังหวัดชัยนาท
อืม
ที่นี่โอ้โหของขลังมากมายที่สำคัญ
ค่ะ
ทำบุญด้วยนะคะ ได้ตัวเลขมาด้วยค่ะ ตามไปเลยคุณผู้ชมพี่ชูษี เชิญยิ้มตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ไปพร้อมนักร้องลูกทุ่งหนุ่มนะคะ คุณมดรังสิมันค่ะ เดินทางไปทำบุญที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนั่นเองเจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
อืม
ว่าพี่ตั้งใจเดินทางมาไหว้พระขอพรที่วัดแห่งนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ขอให้มีงานติดต่อเข้ามาเยอะแล้วมันจริงนะ เพราะว่าพี่ไปสัมภาษณ์พี่ชูศรีมาละครติดต่อมา4เรื่อง
อ๋อ
โอ
อะ
มีงาน้เข้าแล้ว
นอกจากนี้นะคะพี่ชูศรียังไปกระซิบขอพรที่ข้างหูเจ้าส้มฉุนด้วยนะคะซึ่งส้มฉุนเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดทรงเสวยแห่งนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกกระซิบได้หรือเปล่าคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
เจ้าส้มฉุนมันไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินทำไงล่ะก็สไตล์พี่ชูศรีก็คือแบบใหม่แบบสับกระซิบแบบตะโกนดังๆไปเลย
เอา
เออ
กลัวไม่ได้ยินคุณผู้ชมนะคะ
เสียงดัง
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ พี่แกก็ ตะโกนบอกนะคะว่าสิ่งที่อยากได้คืออะไรค่ะ
ๆอืม
และเมื่อกี้นะคะ บอกว่าขอโชคขอลาภไปแล้วนะคะ ก็เลยไปต่อกันค่ะ ไปจุดประทัดค่ะ คนละจำนวน 1,000 นัดค่ะ เรียกว่าเอาเลิกเอาชัยใส่เสื้อสีแดงแบบนี้เลย ซึ่งปลายประทัดของทั้งคู่เป็นเลขอะไรนั้น เอาเราไปชมคลิปหน่อยค่ะ
เอาพอหอมปากหอมคอเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขกับการลุ้นแล้วกัน
คนเราเกิดมามันก็ต้องมีความหวังด้วยทั้งนั้นแหละแต่อย่าหวังมาก
นะ ครับ ครับ
ถ้าหวังมากอาจจะผิดหวัง
ตามนี้เลยครับผม
นี่
นี่เป็นไงอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมไม่ชัดใช่ไหมคะ
เออ ตาไม่ดี
มันเป็นการถ่ายแบบย้อนแสงนะคะให้คุณผู้ชมได้ใช้ทักษะในการมองเห็นนี่
ค่ะ
อืม
ให้ลุ้นกันค่ะเอาละค่ะบอกกันอีกทีนะคะปลายประทัดของพี่ชูศรีนั่นก็คือ
คือ
15153 นี่นะคะเนี่ยเราฟีดให้ดูนะคะ
อุ๊ยมาจริงนะเลขเนี้ย ค่ะ
ส่วนทางด้านหนุ่มนักร้องลูกทุ่งชื่อคนหล่อ
พี่มดรังสิมัน
ถูกต้องนะคะก็เป็น51572
อ่ะ เดี๋ยวนะคนหนึ่ง15คนหนึ่ง51เหรอ
กลับไปกลับมาอุ้ยคุณผู้ชมเลข5
อา
อ๋อ
มาแรงนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเสี่ยงโชคกันพอหอมปากหอมคอนะคะเพราะว่าพี่ชูศรีเขาบอกมาจ้า
จ้ะ
ใช่ค่ะแหมพี่ชูศรีนี่ก็สุดใจเหมือนกันนะชัยนาทก็น้ำท่วมอยู่นะลุยน้ำกันไป
ใช่
เออก็ลุยไป
เลยนะ